นะครับ แตกแน่กูบอกเลย แตก
นี่มาอยู่อันสาม มาแล้ว
รอมันขึ้นนะตัวฟ้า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 จะแตก
เอาดิ
ไอ้ฟ้าตรงนี้เลยไปไปแตก
แตก กูได้เก็บ กูไล่นะกูไล่นะ
แตกหนึ่งพี่แตก
เวียดนามแตกเวียดนามแตกกูเก็บไปแล้วเลย
แตกแตก ไปข้างบนพี่อาร์ตชั้นสี่ชั้นสี่เอาหน่อยเอาหน่อยชั้นสี่ร่วมหน่อยร่วมหน่อย
ชั้นสี่กูวิ่งอยู่ ไหน
นั่นนั่นนั่นจะได้แล้วอันนี้พี่เต็ม
ทำไมทำไมทำไมยิงอยู่
เต็มสวน จะแตก
เจ็บแล้วเต็ม
ตาย
ชั้นสองเต็ม
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
แตกเต็ม
แตก
สวัสดีครับตอนนี้กับเซิร์ฟเวอร์ TheHulK นะครับผมจากที่เราดูไฮไลท์กันไปนะผมบอกเลยว่าไม่มันมากถ้าแบบได้บวกเป็นวอลแคนนะครับผมบอกเลยเซิร์ฟนี้อย่างมัน ก็เซิร์ฟนะครับได้เปลี่ยนโปรโมชั่นไปแล้วนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยโปรโมชั่น ก็เริ่มต้นที่เซต50นะครับจะเป็นเซตไก่กุ๊กเนาะแล้วก็ไปถึงเซต1,000เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ผมจะมาอาทิตย์นี้น่าจะมา 2-3 คลิปนะครับต้องรอดูก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของเซต2,000นะครับก็ผมเรียกเป็นเซต2,500แล้วกันเนาะเพราะว่า2,500เติมทีเดียวนะครับจะได้หมดนี่เลยนะครับผมตัวละครตัวหัวปืนเป่ามีดเนาะ แล้วก็ตัวชงตัวเช่ายังมีเหมือนเดิมนะผมแนะนำให้เช่าเป็นอันนี้นะครับอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าดีกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับเป็นเส้นฟ้าอันนี้ก็เป็นเส้นขาวนะประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้มีดาวเข้ามาใหม่นะครับเป็นดาวแดงนะผมน่าจะโปรโมทเรื่องดาวแดงไปแล้วนะครับเพราะว่าดาวแดงเนี่ยมันทำให้การมีดแล้วก็เพิ่มความ แรงของมีดด้วยนะครับอะไรพวกนี้ก็คือมันจะแพงกว่าเดิมเนาะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็นเซต99นะครับ แต่มันไม่มีบอกอ่ะมันเป็นสุ่มในตู้เอานะครับเซตนี้นะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับจะเป็นวอลแคนประมาณไหนเนาะ
1 hour later.
ไป อยู่ดีก็มีคนให้บวกบึมบึม TheHulK นะครับตอนนี้เขาเล่นกันเป็นเซตนี้นะที่ผมเล่นกันอะเซตละ50 บาทเลยนะครับ อุ้ยกูมืดเลย กูมืดเลย เพื่อนหาย กูจะตาย เกือบด้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์ <coughs> หูนัวมาก นัวมากนัวมาก นัวมาก นัวมาก ตกไปแล้ว ตอนนี้ผมเล่นกับคนในดิสนะครับ แตกแน่กูบอกเลย แตก แตกกูยิงได้ กูไปเลยจ้า ไปเลยเอ้ยจะตาย ไปดิ มาดิ มาดิ ไม่โดน เอาอีกตัวไหมเพื่อน กูไม่เติบ เอาเพื่อนตาย หนีดิรออะไรอ่ะ กูหนีแล้วจ้า หนีไหมเพื่อนหนีไหมเพื่อน หนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วเข้าดีกว่าเข้าดีกว่า เข้าดีกว่าเข้าดีกว่าเพื่อน ตายนะกูบอกเลยถอยมาไหมถอยมาไหม โอ้เพื่อนกูไล่สุดจัดไอ้สัตว์ โอ้โหช่วยไงวะเนี่ย หนีด้วยโอเคโอเคโอเค ครับ โอ้เพื่อนกูสุดจัดเพื่อนกูสุดจัด ครับ ครับ เข้ามาช่วยเพื่อนนะครับ ครับ แตก เอ้าใครเทกู ไอ้เหี้ยมันจัด ครับ มาดิ มาดิ ไอ้เชี่ยมันมาก ไรที่ติแห่งความมันเฮ้ยมันแตกหนึ่ง ไอ้เชี่ยมันจัด ว่ามันจัดแต่กูไม่รู้จะยิงอะไรแล้วเนี่ย ยิงไม่โดน อีคนมันน่ะ โอ้แต่มันเยอะมากชิบหายละเพื่อนโดนเหรอ ขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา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  มามา ตายนะกูบอกเลย มาดิ ครับ ว้ากูปิดห้องตัวเอง อีโต้ ครับ หนีเพื่อนหนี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  อย่าอยู่อย่าอยู่อย่าอยู่ อย่าอยู่อย่าอยู่เฮ้ยต้อง ครับ ยิงต่อ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนเพื่อนหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ผมว่าต้องไปเปิดไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ ต้องไปเปิดไมค์ในดิสนะอาจจะไม่ไหวนะครับแค่นี้นะ ต้องแบบมีการสื่อสารนะครับ ครับ โอ้โหกูเกือบขิดไอ้เหี้ยมาแล้วมากูมาแล้วกูมาแล้ว
ฟ้าตรงนี้เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขาว
ผมเปิด
เยอะเยอะมาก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 
โดดเข้าไหมเข้าไหมเข้าเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เต้นฟ้าเต้นฟ้า
ยิงอยู่กูยิงอยู่ เอฟเอส
จะแตกแล้วเต็ม
แล้ว มันกูยิงอยู่เดี๋ยวเราไปห้องเราไป
ได้ผมตายผมตายผมตาย
โอ้ โห โอ้
หลังผมเข้าพี่แต้มพี่แต้มหลังเข้าพี่แต้มพี่แต้มหลังเข้าเต้นเต้นฟ้าเต้นฟ้าช่วยหน่อยพี่
ไอ้ฟ้าจะแตก
อ่าไอ้ไปพี่มาไป
แต้มช่วย กูโดนจะตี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  จะตีจะตีช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ทุกเม็ด ชั้นสี่วิ่งอยู่
จะตี
กูมาน้อง
เยอะเยอะเยอะพี่เยอะ
ตกไปหนึ่งมันตกไปหนึ่ง
กูอยู่ชั้นสี่
กำลังไปกำลังไป
ชั้นสี่อยู่ใครอ่ะสวยน้องไหนอยู่ไหนวะ
คุณเพชรพี่อาร์ต
กูไปกูเราไป
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าทำไมไอ้ฟ้าตัวนั้นมันจะแตก จะแตกแล้ว
ไอ้ตัวกูก็แตกพี่อาร์ต
มาดิดิ ไปพี่ยิงไม่โดน
มันตกไปหนึ่งมันตกไป
จะตาย
ไปตัวนี้
หนึ่ง
จะตายจะตาย
ไปช่วยเต็มช่วยเต็มช่วยเต็มเต็มโดนมาเต็ม
สองสอง
กูรอดกูรอดกูรอด
สามสามพี่บันไดกลาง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 
ไม่ช่วยเต็มก่อน
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วกูเราไปหามึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนวะหลังเข้าหลังเข้าเอาหน้าไม้ดิหน้าไม้หลัง
จะตายพี่จะตาย
กูจะที่แต่นึงเรากู
หน้าไม้หลังหน้าไม้หลังตามมึงอ่ะเอาตัวตามมึงอ่ะเต็ม
กูตายคุย
ทำไมจะแตกทำไมจะแตก
ตามมึงเจ็บ
พี่อาร์ตเป็นหมื่นมาพี่อาร์ตเป็นหมื่นมาหมื่นมาหมื่นมา
ถอยไหม
นี่นี่เอาน้ำไม้ก่อนน้ำไม้จะได้
เต้นตั้งหูมาพี่อาร์ตเต้นตั้งหูมา
ปล่อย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 เต็ม จะตามอุ้ยต้องหูมาชิบหายแล้ว
หูมาพี่แตม
ปองไปปองไปปองไป
เต็มตัวตามมึงเจ็บมากเอาส่วนได้เต็มตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเองตัวเดียวเอง
ตายแล้ว จะตายแล้ว
เอาเลยเอาให้ตายเอาให้ตายกูไม่ได้ไปนะ
มันไม่ ไม่ตายว่ะ
พี่แตมเอาตายพี่แตม
ถอยเลย
ไม่ตายไปไม่ตาย
กูไม่ได้ตามนะกูไม่ได้ตามนะ
พี่แตมวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเลยมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วพี่แตมพี่แตมมาต่างหูมาต่างหูมา
ต่างหูเซ็ตมันไม่ขนาดนั้นนะมันสู้ได้
โอ้โหไม่ขนาดนั้นก็เฮียเลี้ยว 99.45
94 99.45พี่แตม
ก็มาดิครับ
เอ้า
หยอกหยอกหยอกกูแตกกูแตก
แอบไว้แอบไว้รอรวบอะไปแอบในห้องดิ พี่รอให้อยู่ นี่มาแล้วมาแล้วกูรอดนะกูรอดมานะกูรอดมานะ
ประมาณนั้น
รอพี่แตมพี่แตมพี่แตมเอาตัวไหนบอก
เราดีเราดี
เอายิง
ไอ้ฟ้าฟ้าฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าจะแตก ฟ้าจะแตก
เอาดิดิเอาข้างหลังพวกสวนได้นะสวนข้างหลังพวกมึงอะเจ็บละเจ็บละ
ไม่แตกแล้วตอนหลัง วีพีวีพี
ไล่ปะ
ไก่แตก
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าหน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้เจ็บแล้วทุกเม็ดเลย
ยัตียัตียัตี
อาตีอาตี
ไปปล่อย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 
ไอ้กูโดนชั้นสามพี่กูโดนชั้นสามกูโดนลูกกูโดนลูกกูโดนลูกชั้นสามชั้นสอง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 
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ชั้นสองชั้นสองโดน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 
ไปสวนไปสวนทุกเม็ดเลย
ผมหลัก
เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายข้างหลังข้างหลังพี่แจมโดนพี่แจมโดน
เอาดิเต็มสวน
ได้แล้วแล้ว
ไปเลย
วีพีวีพี
ปิดห้อง อยู่ไหนวะพวกกันพวกกันพวกกัน
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังพี่แจมระวัง
เราขึ้นไหมขึ้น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 
ขึ้นดิขึ้นดิ
ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่า
ว้าวไอ้เชี่ยมันจะถ้าโอ้ปืนกูมันชักแม็กช้าเอ้า
มาแล้ว ไป
เอ๊ะเต้ไม่รู้เอาดิ
เฮ้ยสั่งทำ
จะแตกจะแตก
ใช่ปะวะ
น่าจะเอาดิ
ตั้งหูตั้งหู
อีกห้องนึงอีกห้องนึงไหมตัวไหมห้องนึงไหม
ได้
รอดักรอดักอยู่รอดักอยู่
ตามมาตามมาตามมา ปิดห้องก่อน
ผมดักเนี่ยผมดักเนี่ย
ปิดห้องแล้ว
จะแตกจะแตกแล้วมันจะแตกโอ้มันก็ตาย
มาดิมาดิ
โอ้โหสัตว์ปิดห้อง
ห้องนี้นี่โดดมาเลย
มาโดดมาโดดมา
เล่นตรงนี้เลยพี่แจมแจมเล่นตรงนี้ด้วย
ไม่ทันละ
โดดกลับไหมโดดกลับไหมเออเดี๋ยวห้องเลยห้องเดียวโอ้โหกูโดดตกเหมือนกันตกเหมือนกัน
จะเล่นห้องเดิมเหรอ กูตก กูจะตกว่ะ
เอ้าอยู่ข้างบนพี่
ชั้นสี่ชั้นสี่
เล่นห้องนี้ห้องนี้ก็ได้ห้อง
เอา
โอ้โหกูตกอีกชั้น
ไอ้เต็ม
เพราะอะไรของกูนะหลุด
พี่กูอยู่ชั้นสี่กูอยู่ชั้นห้ากูอยู่ชั้นห้ากูอยู่ชั้นห้า
มันดักมันดักนะ
มาดักมาดักมาดักผมปวดให้ผมปวดให้ผมปวดให้
เฮ้ยเต็มเอา
ไอ้โป๊กอยู่หน้ากูพี่โป๊กโป๊กสั่งทำอยู่หน้ากูสั่งทำอยู่หน้ากู
ไม่ไอ้ไปมันเยอะมาก
มันเอากูไม่นะ
ชั้นสี่ผมมาแล้วชั้นสี่ผมมาแล้วชั้นสี่อู้เต็มเลย
นี่สี่ห้องนี้สี่นี้มาสี่ห้องนี้ไปรอดักอยู่ไป
เหลือสามพี่เหลือสามเหลือสามเหลือสามชั้นสามตัวเดียว
กูมาชั้นสามชั้นสามไป
ชั้นสามชั้นสามสั่งทำพี่สั่งทำอยู่ชั้นสองสั่งทำอยู่ชั้นสองฟังฟัง
มา
สั่งทำอยู่ชั้นสองรอเลยรอเลย
เอากูตก
กดไม่เลยทำให้
ไปเลยกูตก
พี่แต้มหลังเข้าพี่แต้มสั่งทำเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไหนวะ
พี่น้อง
กูอยู่ชั้นสองพี่กูอยู่ชั้นสองสั่งทำอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองกูช่วยอยู่
กูโดนทางทำกูโดนทางทำมันเอากูมันเอาแต่กูเลย
ไปดู
น้ามาจะตายน้ามาจะตาย
ไปหลบในหลบใน
เออหลบละ
ตีแตก
โดดมาได้นะโดดชั้นหนึ่งได้กูอยู่ชั้นหนึ่งถ้าจะโดดมา
จะตายพี่ มาแล้วมาแล้วผมมาชั้นหนึ่งแล้วพี่อาร์ต
เออแต้มมึงอยู่คนเดียวนะ กูวิ่งอยู่
มันเอาแต่กูอะเหี้ยแต่กูใหญ่อะ
เฮ้ยโอ้มันโดดมา
ไอ้เนี่ยสั่งทำเนี่ยสั่งทำหลังเนี่ยสั่งทำหลังเนี่
มัน
ตรงนี้เลย
ยพี่แต้ม
เยอะมันเยอะ
ตรงนี้เลย
กูล่อข้างบนให้อยู่พวกมึงเล่นไปเลย โอ้ไม่ไหววะ
สั่งทำพี่แต้มพี่แต้ม ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ สั่งทำตามหลังพี่แต้มสั่งทำตามหลังพี่แต้มถูกไหมเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้ามาในห้องได้ปะเฮ้ยเข้ามาในนี่ปะ โอ้มันเยอะจัด
บันไดกลางบันไดกลางเต็มเลยพี่บันไดกลาง
เอาแต่กูอะมันเอาแต่กูช่วยหน่อยดิ
เออช่วยได้ช่วยได้โอ้โหดูมันตายไปเต็มดิ เต็มเลย
ไม่ตาย
กูช่วยอยู่
ช่วยหน่อย
รออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่ผมรอแทนผมรอแทนกูตายกูตายกูตาย
เฮ้ยรออะไรไปต้องมานี่ โอ้โห
เออไม่ผมจะตายผมจะตายผมจุกอยู่
เขาขึ้นข้างบนว่ะ
เออหาวิธีขึ้นแป๊บ
ขึ้นได้ปะ
มาดิขึ้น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 เลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้กูเข้าโซนดีกว่ากู
ตรงบันไดตรงบันไดเจ็บ ไปยิง
โอ้
ไหนช่วยแต้มดิแต้มอยู่ไหน
ยิงอยู่
โอ้โซนแล้วกูโซนเลย
แต้มก็โดนไปแล้วพี่แต้มก็โดนไปแล้ว
เหี้ยมันเอาแต่กูเลยกูเปลี่ยนเซตแล้วกูไม่เอาแล้ว เปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลยอะไรวะ
ไปหนีไปไปหนีไป
ขึ้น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 
ไปสวน
ไม่เอาแล้วกูกลัว
ไปหนี
อู้เต็มเลย
หนีไป พี่ปิดห้องแล้วหนีไปหนีไป
จะตาย จะตาย
อย่าวิ่งอย่างนี้ไปมากูเองกูเอง
เราไปกันเราไป
หนีอยู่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 
ไอ้เหี้ยมันเอามันยิงแต่กูเลยเหี้ยแล้วแม่งเยอะด้วยนะ
ไปไปเอ้ยแต้มหลังเข้า
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเซตเล่นละเดี๋ยวเล่นด้วยไม่ไหววะ
มันก็เอากูก่อนดิพี่ทั้งนั้นอ่ะ
เอ้ยตีตามไทยตีตามไทยไปตีตามไทยไป
เอา ตาม ตีไปตีไป
ทำไทยเล็กไร
ตามไทยอ่ะ
แป๊บนึงนะเลข 25
ตาม เฮียนัวจัดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันลุมกู5ตัวเกือบแตก6ตัวแหละชั้นแรกอะ
โอ้
ไอ้พี่อาร์มันนี่พี่อาร์
ไหน
เส้นม่วงโอ้เมื่อกี้เส้นม่วงไอ้เส้นตรงต่างหูมันดักอยู่
ไปรับเพื่อนไปรับเพื่อนก่อนไปรับเพื่อนก่อนเพื่อนจะแตก
เอาดิโอ้พี่
สวน
เฮ้ย
เดี๋ยว
กูแตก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 
ยิงอยู่ยิงอยู่
ผมต้องปิด F7 นะครับไม่งั้นไม่ไหวจริง
ไอ้หนึ่ง
โอ้ตามพวกมึงเต็มเลย
จะตายหมดจะตาย
กูมืด
อยู่ไหนอยู่ที่ไหน
ชั้นสามชั้นสาม
เดี๋ยวไปหา
ชั้นสามตัวเอ้ย
ไปละ
มาแล้วมาแล้ว
เอาป่ะเอาได้นะ
ล่วงกูล่วงชั้นสองกูล่วงชั้นสอง
โอ้กูมืด
เพื่อนโดนชั้นหนึ่งพี่เพื่อนโดนชั้นหนึ่งไอ้กูโดนชั้นสองพี่สั่ง
ได้ไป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 
เออเดี๋ยวกูไปหา
ทำกูตาย
กูไปหากู
โอ้มันกี่
กูตาย
ไปหาไปดิ
ตัวเนี่ยกูรู้ว่า สั่งทำสั่งทำสั่งทำ
กูมืด
สั่งทำมั่วสั่งทำมั่วสั่งทำมั่วกูล่วงชั้นแรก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 
กูแตกยัง
ไอ้ไปล่วงเหรอ
ล่วงล่วงล่วง
ไอ้เต็มอยู่ไหนไอ้ไปอยู่ไหน
เต็มเลยเต็มเลยบันไดกลางเต็มเลยบันไดกลางผม
กูอยู่ชั้นสองข้างหลัง
กูชั้นสอง
ขึ้นมาข้างบนผมขึ้นมา
กูอยู่กับมึงกูอยู่กับมึงอ่ะ
กูอยู่ชั้นสองได้
ข้างบนผมขึ้นมาข้างบนผมรออยู่ผมรอข้างบน
เอาไปเลยโอ้ยโอ้ยสั่งทำเอาแต่กูโอ้ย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 
ไหนไหน <laughs>
บันไดกลางเต็มเลย จะตายหนึ่ง
ไอ้กูอยู่ข้างหลังเนี่ยกูเอ้ยไอ้เต็มโดนเหรอให้ช่วยไหมช่วยต้องช่วยแล้วแหละ
แค่ก็ได้ก็ดีนะ
มาดิไปดิ
มันตัวเดียวเองนะเนี่ยมันตัวเดียวนะเนี่ยรออยู่เร็วเร็วเร็ว สั่งทำสั่งทำทำที่
โอ้ไม่ใช่ตัวเดียวและสัตว์กี่ตัวเนี่ยไอ้เหี้ย
กูจะตาย
โอ้มันเล่นของโกงอ่ะ
กูจะตายเอ้า
กูแตก99กูแตกไม่เป็นไรแต่99เอง กูมีเติมกูมีเติมเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ ไปอยู่ไหนไป
อยู่นี่ผมอยู่นี่พี่อาร์ตกูจะตาย แต่นั้นมันยิงกูพี่ กูจะตายเหี้ยกูรอด เหี้ยพี่อาร์ตวิ่งเข้ามาพี่อาร์ตพี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตกูยิงให้อยู่ถูกไหมเลยพี่อาร์ต
เฮ้ย มาดิดิ
ไม่ผมโดนดักหน้าโดนพี่อาร์ต
กำลังไปกำลังไป
ถูกไหมเลยพี่อาร์ตตัวขาว
ไปตึกเล็กเถอะไปตึกเล็กเถอะตึกเล็กเถอะ
เล็ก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 
ไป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 
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกลัวแม็กก็เลยเฮีย
ไอ้สัตว์ไม่อย่างมันอ่ะ เออพี่อะไรเนี่ยโคตรมัน
พี่แต้มดึกๆหน่อย
มันไม่ถึกมันโดนเลยไม่รู้ลุมอ่ะ
พี่แต้ม V10 เนี่ยพี่แต้ม V10 ด้วยเฮีย
เฮ้ยไปดิ เออไปเลยนะขอโลก่อน โลหมดโลหมด
มาดักมาดักมาแล้วมาดักแล้วมาดักแล้วมาดักแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้กูวิ่งทันปะวะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยมันยังไม่มามันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วพี่แต้ม
วัดเลยวัดเลย
มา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  โอ้พวกไม่เยอะมากนะครับ แบบพวกเราสู้ไหวมากไอ้สู้ไหวยากนะ โอ้มันวิ่งมาแล้วอ่ะเอ้ยถ้าตึกนี้เราจะตายไหมเนี่ย เราโยกไปตึกใหญ่ปะ
ได้หมด
อุ้ย
แต่มันมาไม่หมดนะพี่แต่มันมาไม่หมดนะ
เหี้ย
เออมันมานี่เดียวรอขวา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 
เอาแม่งเลยปะล่ะโอ้โห
หน้ากูพี่หน้ากูหน้ามาหน้าพี่แต้ม
รอรอ
โอ้โหกูโดนอะไรยิงอ่ะ
พี่แต้มเห็นนะ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวเหลืองเอาตัวเหลืองเอ้ยมันไปทางนู้นเลย
สั่งทำไอ้นั่นอ่ะ
พี่แต้มทางนี้เต็มเลย
หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้
ไอ้ฟังผมเส้นเหลืองอยู่ข้างล่างตัวเดียวพี่เส้นเหลืองอยู่ข้างล่างตัวเดียวเส้นเหลืองอยู่ข้างล่างตัวเดียว
ไม่
แต้มยิง
เส้นเหลืองอยู่ข้างล่างตัวเดียวเส้นเหลืองอยู่ข้างล่างตัวเดียวเดียวดิ
มาแล้ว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 มาเลยขับโอ้โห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 
กูตายกูตายกูตายเนี่ย
เราไอ้เข้ามาในตึกเข้ามาในตึกเข้ามาในตึก
โอ้โห
กูตาย
โอ้โหโอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กูตาย กู
เข้ามาในตึก
รอชั้นสองนะ
ตายพี่
เข้ามาในตึก
ชั้นสองนะ รอชั้นสองนะ
ได้ชั้นสองวิ่งอยู่วิ่งแล้ววิ่งมาแล้ว เราสวน
รอรอรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวนสวนสวน
ขึ้นฟ้านะขึ้นฟ้า โดนเปาะ
ออกมาเข้ามาเข้ามา
เส้นฟ้าเส้นฟ้าหลังเส้นฟ้าหลังดูไปเลยเส้นฟ้าดูไปเลย
สั่งทำสั่งทำ
เอาดิดิสั่งทำ สั่งทำ
สั่งทำเต็ม ไปสั่งทำ
ทำข้างในสั่งทำข้างในสั่งทำข้างใน
มัดมาตึกเชื่อมได้ไหม
โอ้
โอ้กูตั้งโล่ให้อยู่กูตั้งโล่ให้อยู่
โห โอ้อะไรคุณโดนเดียวตายเลยอ่ะ
แตกกูทำแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปหนีไป
กูตายพี่กูตายกูตายแน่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 
ไป
กูตายแน่กูตายแน่กูตาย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 โอ้
ตาย
โอ้โห
เหี้ย เยอะจัดไอ้เหี้ย้
โอ
ต้องเรียกไอ้นี่ว่ะพี่แบงค์ว่ะ
ไม่ไหวนะครับทุกคน
มันเยอะมากโอ้โห้
โอ
เหนื่อยเลยกูจุ๊กอะโอ้โห
ไอ้เหี้ย
ร้องไห้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
เหนื่อยจัด
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กวยมันถึงแล้วมั้งป่านเนี่ยพี่
ไปวิ่ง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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
มาแล้วพี่โดดเลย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 ไม่ไหวโดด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 
โดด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  โดดแล้วไปตึกใหญ่ดีกว่าโดดแล้วไปตึกใหญ่ มาตึกใหญ่มาตึกใหญ่
ทันเปล่าวะ
มันดักมันดักตีใหญ่ก็ดักโอ้โห
ไม่รู้ว่ะ โอ้โหไอ้ตำไทยอ่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โหโดนหัวแล้วมึงเลย
ชั้นสามดิขึ้นชั้นสาม
ไปดิไปดิ ไหวปะวะ
ขึ้นทันอยู่นะชั้นสามชั้นสี่อ่ะไม่ต้องขึ้นชั้นห้า
ไปดิตามมาตามมา
ไอ้ตำไทยเวียดนามตำไทยอ่ะ
อะไร ตัวกูปรับถึกไปไหนไอ้เหี้ยทำไมตัวกูถึกจังวะ
โอ้โอ้น่ะกูเลยกู
โอ้
โอ้โห
แตกเลยกูแตกเลยกูแตกเลยอย่างงี้
โอ้โห
โห
เฮ้ยเต็ม
แต่วิ่งออกมาพี่
โอ้
เอ้ยหนีได้กูช่วย
อาร์ต
รอดกูรอดได้ไงวะเอากูรอดเฉย
ยิงฟรีอยู่ เอ้ากูเตะ
ไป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 
ไปตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
ตกเอ้ยมันตกชั้นแรกเต็มเลยตกชั้นแรกเต็มเลยขึ้น
ไป
มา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 
ได้ขึ้นได้
เอ้า
ดักหัวดักหัว
ไม่ใช่แม็กเลยอ่ะ
อ่ะไม่รู้ว่ะ
โว้ยเอ้ยไปดึง
แม็กบอกแป๊กอะแม็กบอกแป๊กอะ
นึกว่า ไปดึงขอดูกัน
พี่อาร์ตเจ็บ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 
ไหนไหนไหน
อนาคอนด้าเหรอ
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
เออได้แม็ก
มีให้มีให้
ไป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 
ปอกแม็ก
รีเสิร์ชเหรออนาคอนด้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้แม็ก
จะได้เปลี่ยนจะได้ป่ะเปลี่ยนจะได้ป่ะเปลี่ยนจะได้ป่ะแต่เราเล่นดักนะ
ไม่รู้ช่างแม่งเถอะไป
อยาก
เรา
วิ่งเลยวิ่งเลย
ดักใช่ไหม
เล่นดักนะเราเล่นดักนะเราเล่นดักนะโอเคป่ะพี่
แม็กไอ้เนี่ยแม็กลูกโม่แม็กลูกโม่แต่ได้แล้วได้300 อัน มาต้องเล่นสั่งทำนะครับผมไม่อ่อยเอ้ยมันมีเพื่อนบอกว่าตึกเล็ก ตามมาไม่มี
ปล่อยไปปล่อยไปมันคือเวียดนาม
ได้กูจัดเลย
เดี๋ยวดูตรงนี้ให้เดี๋ยวตรงนี้ให้
ถ้าผมไม่เล่นสั่งทำคือมันไม่ไหวนะครับ
ผมยิงร้อยผมยิงร้อยผมยิงร้อย ผมปิดห้องนี้ผมปิดห้องนี้นะพี่อาร์ตผมปิดห้องนี้นะ
ได้ ตายแน่สัตว์ขึ้นมากูบอกเลย
ไอ้เจ้านี่จะตบเหรออย่าหาว่าผมใจร้ายเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ได้รอไว้รอไว้ ครับ มาแล้วขึ้นมาเลยอ่ะ ถือยาเลย
มันอยู่หน้าโซนกันอยู่เลย
อยากเจอมากไอ้สัตว์สั่งทำตอนเนี้ย
มันอยู่ข้างล่างกันพี่ มาแล้ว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 พูดธนูมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา ได้
ไปไปไป
เอาตัวไหนบอกนะ ไอ้กูยิงตัวไหนเจ็บเดี๋ยวกูบอกได้เอ้าโทษ
แอบไปนะ
มาแล้วพี่อาร์ตใช่ปะ
ไก่ไก่
ไม่ใช่
ใช่ปะใช่ปะ
ไก่ที่ไก่ตัวฟ้าตัวฟ้า
ไม่ใช่
ไกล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  มาแล้ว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 
รอเลยรอเลย
รอ
ตัวฟ้าตัวฟ้าตัวไอ้รอรอเดี๋ยวยังพิงยังพิงรอมันขึ้นมาประมาณชั้นห้าแบบ
ไอ้ตัวมาดิส้มตำส้มตำ
ไหนวะ
ทางจานสามพี่มาอยู่ชั้นสาม มาแล้ว
รอรอรอมันขึ้นนะตัวฟ้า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 จะแตก
เอาดิ
ไอ้ฟ้าตรงนี้เลย ไฟจะตายแตก
แตก กูได้เก็บ กูไล่นะกูไล่นะ
แตกหนึ่งพี่ตายตาย
เวียดนามแตกเวียดนามแตกกูเก็บไปแล้ว
แตกเพื่อนแตก ไปข้างบนพี่อาร์ตชั้นสี่ชั้นสี่เอาหน่อยเอาหน่อยชั้นสี่รูปหน่อยรูปหน่อย
ชั้นสี่กูวิ่งอยู่ ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะชนะแล้วเอาดิเอาดิพี่แต้ม
ทำไมทำไมทำไมยิงอยู่
แต้มสวน จะแตก
เจ็บแล้วเต็ม
ตาย
ชั้นสองเต็ม
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสอง
แตกเต็ม
แตก
ได้ปะ
ผมไม่ได้เลยเลย
ไอสัตว์มาดิเฮียกูยิงสองกูเตะต่อยยิงแตกสองยิงแตกสองว้าวเป็นฟิน
กูได้เผากูได้เผา กูได้เผากูได้เผา ได้อะไรบ้าง
ไอ้มึงยิงแตกเหรอ
ไม่กูไม่มีแต่กูได้เป่าไงถามว่าได้เลย
กูได้
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
หัวแล้วก็ได้เป๋าได้ปืน ว้า
พี่อาร์ต
ว